เรือตัวเรือนั้นพอๆกันใหม่พอๆกันชื่อชั้นพอๆกันแต่ฝีพายนั้นอันตรายฉกาจฉกรรจด้วยกันทั้งคู่บ้านน้ำท่วมนั่นก็คือเรือหวังปะทูหรือว่าหวังปะทูจอมเพชรผายปี้ขึ้นมาร่องน้ำเงินผายแหลงแสงจี้น้ำกระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงแต่ว่าเกรียงไกรสยามนั้นจะหนีได้ไม่ได้ปีนี้กูไม่กล้ารอเลยโว้ย
เอาเลยโว้ยประมาณ350เมตรสุดท้ายบอกว่าเกียงเอ๋ยเกียงไกรสยามจากวัดเขาบอกว่าหอไกลอำเภอบางนาเจอกับในนามของเรือดีมีคำว่าวัดบางประตูในนามบอกว่าตำบลกำแพงดีอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรบอกว่าไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้จากคนได้ซัดกันมาบอกว่าทำอย่างนี้บอกพอ แม่บอกให้มันอะไรใส่กันที่พิกัดบอกว่ายังไม่ใส่กันตียังไม่มีแกแล้วก็สไลด์โค้งในนามบอกเกียงเอ๋ยเกรียงไกรสยามสไลด์โค้งแล้วเว้ย
ไล่บี้ขึ้นมาเกียงไก่สยามจอมเพชรได้ท่าได้ถีเข้าทางตรงอยู่ล่องน้ำเงินจอมเพชรไล่บี้มาตีแหลงแสงนำขึ้นมาลุยเกียงไก่สยามจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดเกียงไก่สยามไม่ท้ายวิ่งน้ำยาว3 ว่า 8 2 2 2ไปไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมาเกียงไก่สยามไล่บี้เลย
ดูที่ว่านายท้ายอย่างอบังของเกียงไกรสยามจะไล่บีมันได้ไม่ได้ทันไม่ทันในเมื่อจอมเพชรเรือดีจะวัดวังปะทูตะบนกำแพงนี่ไอ้สิงห์ลงแม่น้ำจะเคาะหนีแล้ว
ไอ้คู่นี้จะดูกันฉากสุดท้ายว่าใครจะเข้าเส้นชัยครับจอมเพชรทำท่าจะไม่ยอมเกียงไกรสยามพยายามจะวิ่งหนีความไกรสยามพยายามไล่บีมาจอมเพชรไม่ยอมแล้วไม่ยอมไล่บีแล้วเว้ย
เอาละโว้ยพี่ออดเกรียงไกรสยามไล่แหลงแสงว่าเกรียงไกรจะแสงเกรียงไกรจะแสง
เกียงไกร
จะแสง
เกียงไกร
จะแสง
เกียงไกร
ไม่แซง
โอ้แซงไม่ได้
แม่ไพศาลบอกคว้าไม้บอกจะแซงซะหน่อยไม่แซงซะแล้ว
บังก็กูไม่ไหวแล้ว
บางบอกไม่ไหวละไม่ไหวละ
กรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินจอมเพชรเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้ แน่คุณหมอขนาดลูกอ่อนนี่ยังมาปีเนี่ย โตยังไม่รู้หลานสาวหลานชายโตแล้วเหรอครับ เมื่อวานก่อนไปภาคความดันขึ้นจัดครับท่านสจโกลวนนะ
ครับศรีธรากับเจ้านางนะครับเมธาวดีครับ
ว่า
เอาแล้วครับศรีธราอยู่ร่องน้ำแดงเจ้านางร่องน้ำน้ำเงินครับ
คู่นี้มีความหมายอย่างไพศาลท่านว่า
ทีมงานสตาฟโค้ชของเจ้านางเมธาวดีก็คนพิจิตรไปเป็นสตาฟโค้ชให้ทีมงานของแม่ป้อมจังหวัดน่าน สนับสนุนด้วยอู่บุญยสิทธิ์ครับตำบลท่างามอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโคจรมาเจอกับเจ้าภาพอย่างศรีธราไม่ธรรมดาอีกแล้วครับพี่น้อง
ถึงว่าคุณหมอนามัยมา
เขื่อนระบำแม่เราก็นึกว่าดาราเกาหลีมาหรือไง
ครับเรือคู่นี้ ตามตราวดี
แม่ชื่อเจ้านางเมธาวดีนี่นึกถึงศึก บ้านศึกเมืองเลยนะ
<laughs>
สีธาราท่าล่อ โอ้โหล่องน้ำแดงอีกแล้วถ้าหลวงพ่อน่องอยู่นี่บอกอยู่ล่องน้ำแดงนี่มันเหนื่อยทุกที
ไวทันตาไม่รอช้าจนเกินไปพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรดูเรือคู่นี้ระหว่างศรีธาราจับเจ้านางเลทาวดีเจ้านางเมธาวดีอยู่ร่องน้ำเงินผายบนกับต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครน้ำกระจุยกระจายเตลิดเตลิดอยู่ที่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงผายแรงจะแสงดีผายแรงจะแสงดีแต่มองอีกทีเมธาวดีเมธาวดีเจ้าแม่เมธาวดีผายหนีมาก่อนเจ้านางเจ้านางเจ้านางหนีประมาณครึ่งลำเรือเจ้านางจะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อเจ้าภาพศรีธาราไล่บีขึ้นมาศรีธาราไล่บีขึ้นมาตีแรงแสงได้เตลิดเปิดเพิงไม่หนอ
เอาเลยโว้ยพี่น้องตลอดต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ว่าศรีธราตามอยู่แรงด้านปานกลางบอกเจ้านางเมธาวดีบอกชื่อยาวแล้วก็เมธาวดีบอกว่ามาจากจังหวัดน่านก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ยาสั่งลงจังหวัดน่านบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนซัดกันมาน้ำกันจุกระจายแตกเป็นฟองเป็นล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสีธราหรือว่าตีตัวได้มันสไลด์โค้งสไลด์โค้งสไลด์โค้งแล้วเว้
โอ้ยเจ้านางเมธาวดีล่องน้ำเงินได้ล่องน้ำดีกว่าแล้วสีธาราท่าล่อไล่บี้กันมาไล่บี้กันมาเพราะว่ากำลังใจดีกว่ากำลังใจดีกว่าจะบี้ตามมาทันไม่ทันจะทันไม่ทันกดเลยกดคอเลยกดคอไล่จะลอดสะพานแล้วเว้ย
ย
เอาแล้วกดคอแต่ว่าจะไล่ตะคบได้ไม่ได้สีธราเข้าทางตรงเช่นเดียวกันสีธราก็ทำท่ารอสะพานไล่ตามไล่ตามไล่กดไล่กดไล่มันไล่บีมาบีมาสีดูว่าแม่ทาวดีตีได้ไม่ได้
เอาแล้วต้องดูว่าใครจะอึดกว่ากันในเที่ยวนี้มาดูที่ว่าสีธาราจะอึดหรือนางเมธาวดีจะอึดตอนนี้นางเมธาวดีเจ้าแม่ไหนธาวดีนางลำอยู่เล็กน้อยสีธาราอะไรพี่จะทันแล้วจะทันสีธาราทัน
เอาเลยเว้ยสีธราจะแจ๊ทารา
จะแซง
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 พรวดเข้าเส้นชัย
สีทาราบอกถ้ากูอยู่น้ำเงินแล้วมึงอ่ะ เสร็จใครไม่รู้กรรมการไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้านางเมธาวดีเป็นเรือชนะ ร่องน้ำเงินเจ้านางเมธาวดีเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับเพชรสยามนั้นเรือวัดกระแพงดินครับวันนี้ใช้สีพายชุดเฉพาะกิจ โดย
ฝีพายก็ตำบลบ้านบุงอีกแหละ
ครับสีพายชุดบ้านเดียวกันครับแต่วันนี้มานั่งเพชรสยามครับในนามของจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวันที่ 14 กันยาครับแข่งเรือทอด กล้วยนะครับชิงปีนี้ครับชิงถ้วยพระราชทานครับที่วัดกำแพงดินนะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับวันนี้เพชรสยามครับรองแชมป์เมื่อ
ตีขวา ด้านหลังครับมี อะไรแผงสอง ครับพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับน้ำกระจุยกระจายหัวพายท้ายเปิดไอ้คู่นี้มันเอากันจริงโว้ยร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าสอทองอยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือเพชรสยามมีร่องน้ำเงินกัดไม่ปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกไล่บทไล่บี้ฝีพายเฉพาะกิจบอกว่าเที่ยวนี้มีความหมายอยู่ร่องน้ำที่ได้เปรียบก็คือร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบแต่ตอนต้นๆแต่ตอนปลายอะไรจะเกิดขึ้นในเมื่อร่องน้ำแดงพายแรงแซงกี้สอทองไล่บี้ขึ้นมาอาจารย์เบื้องบอกฝีเนี่ยกูเต็มที่แล้วโว้ย
เอาเลย ยเมื่ออาจารย์เบื้องเกียงบอกว่าเฉพาะกิจตามเขาบอกว่าเพชรสยามอ่ะเพชรสยามบอกว่าเขาไม่กลัวสักไม่กลัวสีสอตอบอกว่ารู้ตัวไม่ลองไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามไล่บทไล่บี้บอกว่าพ่อแม่ให้มาจากไหนบอกว่าใส่จะมีการอัดกันมากันจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าล่าเลยนะตามนี้เจอกันมาที่รัฐบาลว่าแล้วสอตอสไลด์โค้งเล
ว่าแล้วสอนทองสไลด์โค้งตั้งลำได้อลวุยในท้ายอัดน้ำยาว3
ย
วา 8 ศอกกระเด็นเข้าสายตาท่านผู้ชมพี่น้องชาวเรือดูตัวสอนทองไล่บี้กันมาสอนทองไล่บี้กันมาดูตัวเพชรสยามเพชรสยามเพชรสยามเริ่มไล่ลงไปเริ่มไล่ลงไปเริ่มกัดไปหูเริ่มกัดไปหูเคาะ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 สู้ลอดสะพานเลยเว้ย
ดูที่ว่าจะรอดสะพานมาก่อนอยู่หนึ่งโขนเรือในนามของเพชรสยามสิงห์แรกจากวัดกำแพงดินแต่ก็ไม่ยอดยอดท้อแท้ดูที่ว่าสอนทองสอนทองสอนทองจะไล่ตะคุบได้ไหมได้ใช้ถ้าเราเปรียบครับไล่ตะคุบแล้ว
ดูที่ว่าสอนทองจะหนีเพชรสยามรองแชมป์บึงตะโกนเมื่อวานได้หรือไม่ในเมื่อสอนทองแล้วน้ำแดงผายหนีเลยเว้ยทองแดงแดงทองแดงแดงใส่เสื้อสีฟ้าสอนทองล่องน้ำแดงผายหนีผายหนีผายหนีเพชรสยามพี่เพชรสยามพี่สอนทองหนีพรวดเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับกรรมการไม่รอช้า ตัดสินให้เรือเจ้าเก่าเจ้าตำรับร่องน้ำแดงสอนทอง วัดวังกลมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับ25เรือยาวใหญ่55ฝีพายสาย4ทับฟ้ารักไทยล่องน้ำแดง จะสร้างความปวดเสียนเบียนเก้าให้กับเรือวัดบึงตะโกนในนามของแม่พิกุลทองได้ ไม่หนอ
มาภาคเรือหลายปีแล้ววัดทลอเนี่ยไพศาล เพิ่งเห็นนายกศิลปชัยแต่งตัวหล่อที่สุดคือวันนี้ นั่งข้างๆผม หุ่นในสุดยอดเปลี่ยนชุดที่วันนี้4ชุดเตรียมมา ตอนเย็นอีกชุดไม่มี
มาเช้านี้ชุดเปิดงาน
ใช่
มาเช้านี้กล่าวรายงานต่อท่านประธานวินัย
เดี๋ยว เย็นๆเนี่ยจะให้ชุดหนึ่งชุดหม้อถ้วย
เดี๋ยวเย็นเอาชุด
ทัพฟ้ารักไทยอยู่ร่องน้ำแดงบอกว่าเทพทัพฟ้าหรือว่าทัพฟ้ารักไทยอยู่ร่องน้ำแดงเลยเจ้าภาพผายกับเรือเจ้าแม่พี่กุลทองถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่วัดหวังบึงตะโกนอยู่ร่องน้ำเงินผายบทกันมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครไม่รู้ว่าแม่พี่กุลทองเอาใครมาผายผายดีเหลือเกินอยู่ร่องน้ำเงินผายบทผายบี้ผายแหลงแสงมาเลยรักไทยรักไทยไล่บี้ตีตื้นขึ้นมาแต่ว่ารักไทยไล่บี้ตีตื้นขึ้นมาแต่พี่กุลทองเบียดเลยพี่กุลทองเบียดเลยใช้ชั้นเชิงนายไทยยอดอัจฉริยะเบียดรักไทยบี้กันมาขี้แตกขี้แตกบี้กันมาขี้แตกขี้แตกพี่กุลทองหนีมาแล้วโว้ย
เอาละโว้ยวันนี้จ่าเทียวบอกว่าสู้บอกว่าสู้เพื่อลูกพ่อบอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่ารักเอ๋ยรักไทยวันนี้บอกว่ามาในนามเขาบอกว่าทัพฟ้ารักไทยจะสร้างความบทเสียเวียนก้าวให้กับพี่กุณตอบอกลูกบอกมาบ้านเบ่งไม่ดังคนละภายต่างคนละบ้านสไลด์โคสไลด์โครักไทยบอกตั้งหลักตั้งเหลี่ยมด้วยก่อนบอกสไลด์โคมาว่าแล้วพี่กุณทองบอกว่าลูกตัวมันเราไม่จะไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามพายหนี
เอาเลยเว้ยดูซิว่าจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ฝีพายกองพันทหารอากาศโยธินจ่าเถียวไล่บทมาจ่าเถียวไล่บทไว้กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน46เริ่มเคาะไล่บี้ไปกี่ทองจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดเอาด้วยต่างคนต่างพายต่างคนต่างอันใส่กันเว้ย
ใส่กันแล้วไว้ดูสิว่าจ่าเถียวจะตักลูกน้ำลุยแหลกแลกกันมันดูสิว่าจับฟ้าทำฟ้าอย่างรักไทยจะเริ่มไล่ตะคบทันแล้วเว้ย
เอาเลยโว้ยพี่น้องชาวตลอว่าแล้วรักไทยหนี รักไทย
หนี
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 เรือหลวงพ่อหนี
ชนะ
เข้า เส้นชัย
เล่นไทย
หลวงพ่อ
เรือชนะแล้ว
ลักไทยร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะหลวงพ่อหน่องนั่งปลุกเสกอยู่สะดุ้งเฮือกมึงเรียกกูทำไมวะเนี่ย
อย่าเรียกกำลังฉันเพน
เฮ้ยฉันเพน
ฉันเสร็จแล้ว พระเอ็มพระคุณเจ้าหลายๆวัดที่มา ตอนนี้ยังไม่เที่ยงแต่เหลือเวลา
ลองน้ำแดงยอดพิษณุครับจากโพทะเลพิจิตรเจอกับเรือเทพทองคำครับวัดหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร คู่นี้มีความหมายอันตรายอีกแล้ว เมื่อสามบางรวมกันมาเจอกับเรือเทพทองคำฝีพายจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เข้าเทียบทุนแล้ว ขอบคุณครับพี่นึกครับแหมพอบอกเรือเขาจะพึงเป่า
แม่ตาหวานฮะ ไม่ว่าจะเป็นมือชิงเนี่ยตีจนตาแดงอะ ตีไปตีมาหน้าแดงกำเลย
เทพทองคำลำนี้ครับตัวเดิมก็คือจันทวดีจากโรงงานทอผ้าพิษณุโลกโกน้อยหรือว่าตุทินศิวมาศ
แม่
ได้ซื้อมาแล้วก็บริจาคถวายวัดหัวดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมงานข้างสท ประสาทพรมีสีคุมทีมมาโอ้โห
ก็จริงอยู่แล้วครับเร่งซะเหลือเกินแล้วครับแต่พี่น้องครับเรือ
ออก มาเลย
ครับจะว่าช้าที่โคศกไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเรือมันออกยากเหลือเกินแต่ขอให้ความร่วมมือไปรอกันก็แล้วกันร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดายอดพิษณุอยู่ร่องน้ำแดงผายกับเรือเทพทองคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเจอกับเรือโพทะเลโพทะเลร่องน้ำน้ำเงินผายบทผายบี้เรือโพทะเลร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพทองคำเทพทองคำอำเภอเมืองในน้ำศักดิ์ศรีพี่น้องชาววัดหัวดงผายบทพิผายแหลแทงขึ้นมามองตามสายตาร่องน้ำน้ำเงินกอดได้กอดได้พิษณุพิษณุจะแซงได้หรือไม่ได
เอาเล้ ยประมาณบอกว่า300บอกว่า50เป็นท้ายบอกแสงได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ตอนนี้บอกว่ากอดกันมาบอกว่าฟัดกันเหมือนผัวเมียตีกันขวัญเลยพูดเสมอกับล่องน้ำแดงเรือดีมายอนพี่ดูบอกว่าอยู่ล่องน้ำแดงสไลด์โค้งก่อนบอกว่าล่องนั้นมันเทพทองคำนานออกทีแต่ไม่ธรรมดาที่นะบอกไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาบอกว่าไล่บนไล่บีไล่กันยี่ไล่ที่เบอร์ตั้งคนซัดกันมาพ่อแม่ให้มาไล่ใส่กันจะมีกันอัดกันมาแต่ลำน้ำบอกว่าวัดตลอกันเจอกันเจอกันเจอกันใจว่าแล้วสไลด์โค้งพี่สนุกกอดได้เล
กอดได้ไม่ได้กอดได้ไม่ได้ไหนขนาดนี้ดูนะว่ากอดจะล่าจะตะพันกอดจะล่าจะตะพันเข้าทางตรงมาต่างคนต่างไปขอต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างกัดต่างคนต่างคนต่างใส่ไม่มีใครยอมใครล้มขอไล่บีบขอพิษณุไล่บีบมาแล้วตามมาทันไม่ทันต่างคนต่างไปใส่กันแล้วหัวเรือเริ่มเสมอกันเลย
รวยว่าหัวเรือเสมอกันแล้วมองตามสายตาแล้วเทพทองคำทำท่าจะหนีไม่พ้นยอดวิษณุได้ท่าได้ทีเริ่มจะเคาะไล่ตะครุบได้แล้วเว้ย
ดูสิว่ายอดพิษณุนั้นจะตะคุบจะหนีเข้าเส้นชัยตลอดรอดฝั่งหรือไม่เทพทองคำเทพทองคำหมดเกลียแล้วบอกว่ายางไม่ค่อยจะดีว่ายางอ่อนวิ่งไม่ทันยอดพิษณุครับปล่อยให้ยอดพิษณุนั้นวิ่งเข้าเส้นชัยไป
มองดูคนหัวเทพทองคำคล้ายๆเตี้ย <laughs> คือเตี้ยหัวดง
ครับ
ต่อไปเป็นเพชรชมพูสอง
อ๋อ ก็เลยต้องรู้ว่าเอาลำไหนไปลำไหนมา ลำไหนจะอยู่ลำไหนจะไป ครับครับ
เอาอีกแล้วโว้ยไม่มีพลาดไม่มีเผลอเจอกันอีกวันเมื่อร่องน้ำแดงเหลือดีเทพ12ราศีจังหวัดวังตะบัวอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิจิตรขอกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อสมปองที่นำหลวงพ่อชินราชมาให้คนละองค์สององค์ต้องขอกราบนมัสการอีกครั้งครับในเมื่อเจอร่องน้ำน้ำเงินมาไหลทองมาไหลทองวัดหลายชะโดอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรไล่บทไล่บี้ไผ่แรงสังกี้ร่องน้ำแดงฝั่งกันนี้เหลือพิโลกร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันโน้นเหลือพิจิตรเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะผิดคิ้ว
เอาเลยโว้ยประมาณ300 เมตรใครผิดคิวไม่รู้ขวัญไผ่ตะโพบอกว่าล่องน้ำแดงเรือดีในนามเทพที่สองราศีเรือวัดวังตะโพเรือหลวงพ่อสมปองนี่ว่าเจอกับหลวงพ่อสมปองแต่ไม่ใช่น้องสมใจครับมันน้องบอกว่าพิลิขิตบอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพที่สองราศีเจอกับในนามของมาลัยเอ๋ยมาลัยทองวัดราชโดบอกว่ายังไม่ยอมไม่ท้อไม่แดงต่างคนเซัดกันมาพ่อแม่ให้มาจะไรแต่กันจะมีกันอัดกันมาเต็มลำน้ำบอกใครดีก็อยู่ใครหมดกันไปบ้านแล้วมาลัยทองวันนี้ใส่เสื้อสีขวาเสื้อสีขวาภายแรงแสงแล้วโว้
ต่างคนต่างพายเข้าทางตรงไม่มีใครยอมใครซัดกันเต็มพิกัดอัดกันมาเต็มลำน้ำด้วยอยู่ต่างคนต่างพายดูช่วงลองน้ำกันได้ท่าได้ทีได้ท่าได้ทีได้ท่าได้ทีมาไหลทองมาไหลทองตีแรงแซงนี้มาแซงนี้มาดูที่ว่าเทพ12ราศีเทพ12ราศีเริ่มไล่บี้ด้วย
ย
เอาแล้ว12ราศีที่ว่าตอนบ่ายๆ12ราศีจะเคลื่อนย้ายที่แล้วไว้12ราศีเริ่มจะย้ายที่ย้ายทางดูตัวจะอะไรจะคุมได้ไม่ได้มาไล่ทองหนีแล้ว
ดูสิว่าไอ้คู่นี้จะเข้าแบบไหนเพราะคู่นี้ไอ้คู่นี้น่าจะเป็นสายนี้ที่แย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองแต่ยังไม่รู้ยังมีกับสายหน้ามีหลายเที่ยวว่าแล้วมาไหลทองก็หนีพรวดเข้าเส้นชัย
กรรมการตัดสินในเรือที่อยู่ร่องน้ำ น้ำเงินครับมาลัยทองเป็นเรือชนะ มาลัยทองเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับเรือคู่ต่อไปการพายใน34ของสาย
ครับพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับไม่ล่าช้าเกินไปครับเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยเงียบหายไปรับโทรศัพท์อยู่ร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาขวัญทองวัดราชขวัญอยู่ร่องน้ำแดงผายกับเรือร่องน้ำเงินเพชรสยามต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครมองตามสายตาเรือหลวงพ่อ สี โกสามโกสีพายหนีขึ้นมาก่อนร่องน้ำเงินพายหนีขึ้นมาก่อนในน้ำเพชรสยามพายหนีเพชรสยามพายหนีขวัญทองไล่บี้ขึ้นมาขวัญทองไล่บี้ขึ้นมาแต่ไอ้ขวัญไผ่ตะโพแหกปากภาคอยู่นี่นะจ๊ะจะบอกให
ว่าแล้วขวัญทองแข่งไปอาจารย์ขวัญทองสอนสิริก็โทรมาพอดีบอกว่ามันสนุกไหมบอกว่าเรือที่ไม่ได้คะแนนก็บอกว่าตัดไปบ้างล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีดีน้ำก็เรือดีมีคำนำหน้าว่าขวัญทองครับขวัญทองบอกว่าขวัญทองผายแรงแซงได้ยินแล้วไปไม่เจอกับเพชรเอ๋ยเพชรสยามก็รู้ตัวไม่ลองไม่ยนไม่ยอไม่ท้อไม่แท้จากคนนั้นซัดกันมาน้ำก็อยู่ใจแตกเป็นฟองเป็นล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงว่าขวัญทองขวัญทองตามแล้วโว้ย
้
คู่นี้ไม่มีใครยอมใครแล้วโว้ยก่อนจะลอดใต้สะพานทั้งหัวใครหัวเรือใครโผล่สะพานก่อนแสดงว่าหัวคนนั้นนำแม่เพชรสยามไล่บิ๊กมาเพชรสยามไล่บิ๊กมาต่างคนต่างไพ่ต่างคนต่างอันต่างคนต่างวัดต่างคนต่างกันต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครไล่บี้กันมาเลยโว้ย
เอาแล้วเมื่อไม่มีใครยอมใครก็ต้องใส่กันไฟแล้วดูที่ว่ามันหยดจริงๆในน้ำของเพชรสยามล่องน้ำน้ำมันดูที่ว่าพี่ผายจะบอกติดแรงคอลำไล่หนี
เอาแล้ว เมื่อบอกว่าในน้ำก็บอกว่าเพชรสยามพายแหลงแสงหนีเพชรสยามหนีสยามหนีสยาม
หนี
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 สยามสยามสยามเข้า
หนี หนี หนี
เส้นชัย ครับร่องน้ำน้ำเงินครับเพชรสยามเป็นเรือชนะ
ดูครับออกมาแล้
เอาเลยพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับเรือทันใจไวทันตาไม่รอช้าเกินไปยิ่งพายยิ่งมันยิ่งพายยิ่งสนุกแต่ว่าเวลาไม่มีหลุยแหลกแลกหมัดกันมาในว่าสีทาราสีทาราอยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือมาไหลทองจากวัดไหลชะโดไล่บนไล่วิพายแหลงแซงจี้หลวงพ่อน้องบอกเหลือกูมาอีกแล้วโว้ยสีทาราอยู่ร่องน้ำแดงพายแหลงแซงน้ำมาเล็กน้อยยังไม่มากมายแต่มาไหลทองกัดไม่ปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกมองอีกทีเอ๊ะเปลี่ยนเป็นมาไหลทองนำมาแล้วโว้ย
ว
ว่าแล้วทั้งคู่จะทำให้เหมือนคู่เมื่อกี้หรือไม่แต่ถ้าเกิดทำแบบนี้บ่อยๆมันมืดแน่นอนในเมื่อจะน็อกก็น็อกไม่น็อกก็อันตรายด้วยสีถาลากับมาลัยทองมาลัยทองมาลัยทองล่องน้ำลงกันฝั่งทางสีถาลาเจ้าภาพสีถาลาหรือสีท่าล่อถ้าไม่อยากเหนื่อยต้องน็อกให้ได้
ไม่ได้เพราะว่าเที่ยวนี้จะแม่มาลัยทองมาลัยทองวันรายชโนหักพวงมาลัยตั้งลำเรือได้ดีเพราะว่าอยู่ล่องน้ำน้ำมันไม่ต้องสไลด์ของแต่ว่าสีทลานั้นซ้อมอยู่สนามนี้ประจำย่อมจะรู้สายน้ำย่อมจะรู้เมื่อรู้สายน้ำแล้วตั้งลำเรือหัวเรือเริ่มจะตีเสมอได้แล้วดูที่ว่าชักกิติศักดิ์เริ่มจะเคาะเริ่มจะตีแรงจะแซงได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้มาดูซิว่าสีธาราล่องน้ำแดงเขาว่าล่องน้ำที่เสียเปรียบตั้งแต่สีธาราบอกว่าไอ้ตัวเหลือไม่ใช่ได้เปรียบเว้ยลูกเทือกก็ไม่ได้เปรียบรู้แล้วดูแลสีธาราเริ่มจะตีแรงแซงนำมาลายทองมาลายทองมาลายทองสู้ได้ไม่ได้สู้ได้ไม่ได้ระยะฉากการประมาณเหลือ80 เมตรสุดท้าย
ว้าแล้วเกรียงขออภัยครับใช้คำนำหน้าว่าราจ้าสีธาราสีธาราหนีแล้วโว้ยสีธารากระชากใบสุดท้ายไหลแรงแซงหนีร่องน้ำเงินบอกว่า
80 เมตรสุดท้ายแล้ว
ปล่อยเกียร์ว่างวางพายหน้าตักฝากไว้ก่อนนะสีธารา กรรมการตัดสินให้ร่องน้ำแดงสีธาราดารารัศมีเป็นเรือชนะ
ก็เป็นอันว่าจบข่าวของศรีธาราน็อกได้ครับ
ผลการ
ทัพฟ้ารักไทยครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย
ครับท่านจะต้องพายกับสายน้ำในเที่ยว พายเที่ยว3ครับระหว่าง
ครับ
เกียงไกรอยู่ร่องน้ำแดงจอมเลิศร่องน้ำน้ำเงินในเที่ยวที่ 94/1 ครับ
แล้วดาวเทียมรักดาวเทียมพระเจ้าเสือกับเกรียงเดชรัตนะครับในเที่ยวนี้จะต้องขึ้นไปจ่อรอเลยนะครับ
ไป แม่ยังพายนะ
เพราะว่าจะปล่อยคู่ชาละวัน3กับจอมเพชรมา หลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ของท่านครับเกรียงเดชรัต
จะเข้าแข่งต่อไป
กับดาวเทียมพระเจ้าเสือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง ลายมือดีๆหน่อย
นี่เรือ
เขาไม่ทำมาให้เขาไม่เหมือนหมูรู้เลยนะ ไป 2,000
เกรียงเดชก็ว่าไง
ไม่รู้ พี่เกียงเดชรัตน์กับดาวเทียมว่าไงฮะ
อ๋อดาวเทียมไปแล้ว
อ๋อขอบคุณมากไม่รู้ไอ้หนูใจเย็นน้าก็มองแต่ตะหลังออก
มาแล้
ร่องน้ำแดงชาละวัน3อยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือในน้ำจอเพชรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินคู่นี้ยังสู้กันอยู่เว้ยไม่มีใครยอมใครในเมื่อร่องน้ำแดงพายบทพิพิพายแดงแซงจี้ในน้ำชาละวัน3อยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือร่องน้ำน้ำเงินในน้ำจอเพชรจากหวังป่าทูไม่กลัวสักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีสู้แหลกแรกหมัดกันมาต่างคนต่างมีใครยอมใครร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงชาเอ๋ยชาละวัน3ไล่แหลงแต่แสงได้ตลอดปลอดภัยในเมื่อจอเพชรตอนนี้ยังมีโอกาสแต่มองตามสายตาชาละวันไล่แหลงจะแสงได้แล้วนะโว้ย
ว ดูที่ว่าใส่เสื้อแดงๆและเที่ยวนี้กลับมาอยู่ร่องน้ำแดงชาละวันจะแรงฤทธิ์เหมือนเที่ยวแรกหรือไม่ชาละวันเมื่อเราบ่ายๆดูที่ว่าชาละวันสามดูที่ว่าศักดิ์ศรีของแชมป์ใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้วันนี้มาพายที่หน้าวัดทารอใกล้ๆกับบ้านตัวเองใกล้ๆกับตำบลไผ่ขวางดูที่ว่าชาละวันจะได้บีมาทันไม่ทันในเมื่อมองตามสายตานะจอมเพชรยังได้เปรียบมาเล็กน้อยยังไม่มาไปยังไม่สุดความสามารถที่ชาละวันบดบี้ขยี้มันเริ่มจะขอเลขฝีไปตีเสมอมาแล้
เอาแล้วชาละวันเริ่มไล่แรงแสงหนีออกมาแต่จอมเพชรพยายามไล่บี้ดูที่ว่าจอมเพชรจะหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดชาละวันเคาะส่งสัญญาณว่าไว้หนีไว้หนีไว้ตอนนี้หนีไว้ถ้าทำท่าทำทางไม่ดีเดี๋ยวจอมเพชรบี้ไล่ว่าแล้วจอมเพชรบอกว่าชาละวันไปเถอะเที่ยวนี้ไม่เอาแล้วแล้วก็ปล่อยให้เรือชาละวันค่อยๆปล่อยเรือพุ่งเข้าเส้นชัย
ว
กรรมการตัดสินให้ชาละวันชนะ อีกแล้วครับท่าน
ก็ให้
92 93
94/1 เกียงไกรกับจอมเลิศเลยครับ
ตอนนี้วิทยุบอกไปครับให้เรือ92ครับ93ระหว่างยุทธการนาวากับสอนทองชาละวัน1กับ
เทพทัพฟ้ารักไทย
ทัพฟ้ารักไทยและ ในรอบนี้ครับเกรียงไกรกับจอมเลิศลุยกันเสื้อสีกรมท่า สอนทองก็ดันใส่เสื้อสีฟ้าเข้าไปอีก
คู่นี้ครับมีความหมายยก1นิ้วก็2นิ้ว
ผู้การประเสริฐใส่แดงสลักไว้เลยบอกเฮ้ยมาดีๆนะเว้ย อีเที่ยวเนี่ยผู้การประเสริฐใจเต้นตบ
เริ่มชี้นิ้วไปฝั่งทางนู้นแล้วเว้ย
ตบ
เอาแล้ว
เอาละเว้ย
เริ่มความเห็นไม่ตรงกันครับระหว่างมนุษย์กบกับสอนทอง คนในเครื่องแบบครับ ยุทธการนาวา เอาแล้ว
เอาแล้ว
สอนทองพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรส่งใจแรงเชียร์ ฟังทั้งพี่
ดูว่าคู่นี้ถ้าใครชนะได้2ใน3เที่ยวต้องไปเจอกับเสี่ยอูเกียงเดชรัตน์
โอ้โห
พวกเราก็คุยกันไปอบต.สุทินมีจาดบอกเดี๋ยวผมจะใช้ฝีมือให้ดูเกมจับฉลากแล้ว
ครับถ้าเป็นไปได้รู้ผลแล้วนะครับท่านจะต้องมาจับฉลากพายตัดเชือก
ใช่
เที่ยวเดียวครับ
แต่ว่าอีก3เที่ยวในรู้แล้ว พุทธเทพอ๋อไม่แน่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 ไอเรือยาวใหญ่นี่ไม่แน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 ่
ครับ เล่นเอาพี่เคผมกินข้าวรอบที่3แล้วว่าแข่งเรือที่ไหนแล้ว
ยอดพิษณุนั้น
เพราะปกติเนี่ยเขาจะกินกันเที่ยวเดียวอะ
ยอดพิษณุนั้นรอจับฉลากแล้วระหว่างเทพทัพฟ้ากับชาละวันใครจะมาเจอ
คู่นี้มีความหมาย ถ้ายุทธการนาวาเก่งจริงต้องน็อกเอาสอนทองให้ได้
ว่าก็ว่า
แต่ถ้าหากว่าสอนทองมีตัวช่วย มีกำลังในฮึกก๊อกสุดท้าย
เรียกว่ามี
ยุทธการนาวาเหนื่อยแน่
ครับเรียกว่ามีปาฏิหาริย์ช่วยสอนทองได้ไหมหนอ
นี่ เอาเลย ยุทธการฝั่งทางนี้มนุษย์กบ ฝั่งทางนู้นสอนทองพิจิตร
โอ้ยคู่นี้
ออก
มาเล
ครับพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับไม่น่าช้าเกินไปครับในเมื่อกรรมการปล่อยเรือคู่นี้เปิดแต่ได้เรือเที่ยวที่2กลับสายน้ำระหว่างร่องน้ำแดงยุทธการนาวากองเรือยุทธการจังหวัดชลบุรีบอกว่ามนุษย์กบที่ว่าผายเบิดกับเรือไม่ธรรมดาอาจารย์เบิกหรือว่าไอ้เจ็ดกุมารอยู่ร่องน้ำน้ำเงินในน้ำสอนทองบอกว่าไม่กลัวสังไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีชูสีทั้ง7คนดูที่ว่าชูสี7คนเด็กลูกหลานของท่านนายรองนายกเบือกหรือว่านายกรองนายกศิลปชัยชูศรีจะทำอะไรมนุษย์กบได้ไม่ได้มองตามสายตาสอนทองนำมาเล็กน้อยสอนทองนำมาเล็กน้อยถ้าแผ่วอะไรเดี๋ยวจะโดนยุทธการนาวาบี้
ย
เอาละโว้ยลองน้ำน้ำเงินสอนทองตำท่าได้เปรียบนำมาเล็กน้อยดูชื่อมนุษย์กบรอสลอเอาลุตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายว่ายน้ำมนุษย์กบจะว่ายทันไม่ทันจะว่ายมาทันไม่ทันสอนทองสอนทองลองน้ำเหมือนกันเสียงทางเข้าทางโค้งโค้งแรกสไลด์โค้งสไลด์โค้งทางตรงลุยมนุษย์กบไล่บีกันมามนุษย์กบไล่ดิ่งมาสอนทองตีแรงแซงดิ่งมาสอนทองพี่น้องชาวตะวันพิจิตรเจอฝั่งนู้นเอาด้วยมนุษย์กบฝั่งทางนี้ไล่บี้ขึ้นม
ขี้
เอาละหลังจาก250เมตรแรกดูตามสายตาในขณะนี้สอนทองยังหนีอยู่แต่ว่าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อมนุษย์กบสไลด์โค้งตั้งลำเรือแล้วเหนียวเดินเหนียวเดินพยายามภายในจังหวะสองเริ่มจะขอสามมนุษย์กบเริ่มจะขอไล่เบียดไล่บีจะไล่มามีทันไม่ทันสอนทองสอนทองแผ่วไม่ได้ถ้าแผ่วแล้วเป็นเรื่องทันที
า
ดูสิว่าสอนทองจะแผ่วไม่แผ่วในเมื่อยุทธการนาวาไล่บทไล่บี้ไล่ตีแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาเอาละเว้ยเอาละเว้ยสอนทองหนีสอนทองหนียุทธการบี้ยุทธการบี้สอนทองยังหนีอยู่ว่าแล้วยุทธการบอกว่าตามสอนทองไม่ทันแล้วเที่ยวนี้ปล่อยให้สอนทองวิ่งเข้าเส้นชัย
กรรมการตัดสินให้เรือเสื้อสีฟ้า สอนทองชนะสอนทองชนะ
ขวานเที่ยวนี้น้ำหมากยายแจ้วไม่หก